เครื่องถ่ายเอกสาร Copying Machine ประวัติและวิวัฒนาการของเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสารวิวัฒนาการมาจากกล้องถ่ายภาพ ซึ่งผู้คิดค้นได้พยายามรวบรวมขั้นตอนวิธีการถ่ายภาพมาดัดแปลงให้อยู่ในเครื่องเดียวกัน ระบบ Closed Spectrum และเป็นชนิดเติมน้ำยา วิธีการใช้งานค่อนข้างยุ่งยาก และใช้ถ่ายรูปทุกประการ โดยต้นฉบับแต่ละแผ่นจะถ่ายสำเนาได้ครั้งละหนึ่งแผ่นเท่านั้น เครื่องถ่ายเอกสารแบบ Closed Spectrum นี้มีประสิทธิภาพในการถ่ายสำเนาเอกสารได้คมชัดนัก ต่อมาในปี คศหนึ่งเก้าห้าเก้า นักกฎหมายชาวอเมริกาชื่อ เชสเตอร์ คาร์สัน ได้คิดค้นและพัฒนาระบบเครื่องถ่ายเอกสารจนสำเร็จ สามารถถ่ายเอกสารได้ครั้งละหลาย ๆ แผ่น โดยจะนำ Copy Form มาใช้งาน ซึ่งในงานง่ายและสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ในปัจจุบันเครื่องถ่ายเอกสาร ปัจจุบัน เครื่องถ่ายเอกสารที่ใช้ในสำนักงานโดยทั่วไป เป็นเครื่องถ่ายเอกสารระบบอัตโนมัติ เป็นชนิดใช้ผงหมึกชนิดเดียวเท่านั้น ความสำคัญของเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องถ่ายเอกสารเป็นเครื่องใช้สำนักงานที่ใช้สำหรับทำสำเนาเอกสารที่มีความสำคัญและจำเป็นในการปฏิบัติงานในสำนักงานทุกๆ ประเภท เนื่องจากสามารถทำสำเนาเอกสารได้เหมือนต้นฉบับทุกประการ ช่วยประหยัดเวลาในการพิมพ์เอกสารที่เหมือนและซ้ำๆกันเป็นจำนวนมากได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ประเภทของเครื่องถ่ายเอกสาร สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง เครื่องถ่ายเอกสารระบบแห้ง ใช้ผงหมึก วงเล็บผงคาร์บอนและเรซิน ผสมกับสารที่ทำหน้าที่เป็นตัวนำผงหมึกให้ไปติดลูกกลิ้ง ได้แก่ ผงเหล็กกล้า ผงแก้ว และเม็ดทรายหรือซิลิกา เมื่อผงหมึกถูกดูดไปเกาะติดที่ลูกกลิ้งแล้ว สารตัวนำผงหมึกเหล่านี้ก็จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ สอง เครื่องถ่ายเอกสารระบบเปียก ใช้สารละลายไฮโดรคาร์บอน โดยปกติใช้สารไฮโซดีเคน เป็นตัวนำหมึกไปติดที่ลูกกลิ้งในกระบวนการถ่ายเอกสารระบบเปียกนี้ กระดาษจะถูกทำให้ชื้นด้วยสารไฮโซดีเคน ก่อนที่จะนำหมึกไปติดที่ลูกกลิ้ง จากนั้นความร้อนหรืออากาศก็จะถูกใช้เป็นตัวช่วยให้กระดาษแห้งหลังจากถ่ายทอดภาพจากต้นฉบับได้แล้ว ส่วนประกอบของเครื่องถ่ายเอกสาร หนึ่ง แผงควบคุมการทำงาน คำสั่ง และไฟสัญลักษณ์ สอง สแกนบอกขนาดกระดาษด้านซ้ายมือ ใช้เพื่อกำหนดขนาดของต้นฉบับที่วางบนกระจกรองรับ สาม ฝาครอบกระจกรองรับต้นฉบับ ปิดฝาครอบต้นฉบับทุกครั้งที่ถ่ายเอกสาร สี่ กระจกรองรับต้นฉบับ วางต้นฉบับคว่ำหน้าลงที่กระจกรองรับเมื่อต้องการถ่าย ห้า ถาดทางอ้อม ใช้ในการถ่ายเอกสารลงบนแผ่น โอ เอช พี เก้า ถาดกระดาษขนาดบรรจุ ห้าร้อย แผ่น สิบ ถาดกระดาษขนาดบรรจุ ห้าร้อย แผ่น รูปแบบเครื่องที่มีการติดตั้งชุดถ่ายเอกสารสองหน้า จะไม่มีถาดกระดาษนี้เพราะเนื่องจากมีชุดถาดสำหรับถ่ายเอกสารสองหน้าแทน สิบเอ็ด ชุดถ่ายเอกสารสองหน้า ใช้ชุดถ่ายกระดาษนี้การถ่ายเอกสารสองหน้า สิบสอง สวิตช์เปิดปิดเครื่อง สิบสาม ถาดรับสำเนา สำเนาที่ถ่ายเอกสารสามารถเสร็จแล้วจะถูกป้อนออกมาที่ถาดนี้ สิบสี่ กล่องผงหมึก เปลี่ยนกล่องผงหมึกใหม่เมื่อไฟสัญญาณเดิมเติมหมึกปรากฏหรือกระพริบ สิบห้า ชุดความร้อนและอบผนึกหมึกที่พิมพ์บนสำเนาให้ ประโยชน์ของเครื่องถ่ายเอกสาร การใช้เครื่องถ่ายเอกสารมีประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานในสำนักงานดังนี้ หนึ่ง ประหยัดเวลา แรงงาน เนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องพิมพ์งานที่เหมือนกันหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉพาะเอกสารที่เป็นลายเส้น รูปภาพ แผนผัง ไม่ต้องมาเขียนหรือวาดใหม่ ซึ่งต้องใช้เวลามาก สอง ทำสำเนาได้สะดวกรวดเร็วและไม่จำกัดจำนวน นอกจากนี้ถ้ามีที่พิมพ์ผิดที่ต้นฉบับ และได้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เมื่อถ่ายเอกสาร จะไม่ปรากฏรอยให้เห็นในเอกสารฉบับสำเนา สาม ขั้นตอนและวิธีการใช้งานง่าย ไม่ต้องใช้เวลาในการเรียนหรือฝึกฝนมากนัก เพียงแต่แนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจในครั้งแรกเท่านั้นก็สามารถใช้งานได้ทันที สี่ ถ่ายเอกสารที่เป็นรูป แผนที่ กราฟ ภาพลายเส้น หรือแผนผังที่ยุ่งยากซับซ้อนได้ เหมือนกับต้นฉบับจริงทุกประการ ห้า สามารถทำสำเนาเอกสารโดยการย่อขนาดและซูมภาพได้ตามความต้องการ ขั้นตอนการถ่ายเอกสาร หนึ่ง วางต้นฉบับที่ถ่ายเอกสารคว่ำหน้าลงบนแผ่นกระจกของเครื่องถ่ายเอกสาร สอง กดปุ่มเลือกขนาดของขนาดของกระดาษที่ต้องการเป็นสำเนา สาม หากต้องการสำเนามากกว่าหนึ่งฉบับให้กดปุ่มตัวเลือกจำนวนสำเนาที่ต้องการ สี่ กดปุ่มถ่ายเพื่อให้ได้สำเนาตามที่ต้องการ ห้า ก่อนการใช้เครื่องถ่ายเอกสาร ผู้ใช้ควรศึกษารายละเอียด วิธีใช้และคำแนะนำต่างๆจากคู่มือของเครื่อง หก การติดตั้งเครื่องถ่ายเอกสาร ไม่ควรตั้งในที่ที่มีฝุ่นมากๆ เพราะจะทำให้ฝุ่นเข้าไปในเครื่อง ทำให้เกิดการขัดข้อง เจ็ด การใช้เครื่องถ่ายเอกสารควรระมัดระวังลวดเย็บกระดาษจะตกเข้าไปในเครื่อง แปด ควรตรวจดูผงหมึกให้มีปริมาณเพียงพอในการใช้งาน เก้า กระดาษที่นำมาใช้ถ่ายเอกสารจะต้องไม่มีความชื้น สิบ ปิดสวิตช์ไฟหลังจากเลิกใช้งานไม่ควรเปิดเครื่องทิ้งไว้หากไม่ได้ใช้งานเพราะจะทำให้เครื่องร้อน สิบเอ็ด ใช้ผ้าคลุมเครื่องเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าเครื่อง สิบสอง ควรคลี่กระดาษก่อนเข้าเครื่องและไม่ใส่กระดาษลง ไปในถาดป้อนกระดาษเกินขีดจำกัดเพื่อป้องกันไม่ให้กระดาษติด การดูแลรักษาก่อนทำความสะอาดหรือทำการซ่อมแซมบำรุงรักษาใดๆ จะต้องปิดสวิตช์หลักไปที่ตำแหน่งปิดแล้วปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดฝาครอบต้นฉบับและกระจกโดยเปิดฝาครอบต้นฉบับและใช้ผ้านุ่ม ชุบแอลกอฮอล์เช็ดด้านใต้ ฝาปิดและเช็ดต้นฉบับ สอง เวลาเช็ดอย่าใช้ทินเนอร์หรือสารทำ ทำลายอื่นๆ สาม ทำความสะอาดชาร์เจอร์หลักโดยระวังอย่าให้เส้นลวดของชาร์เจอร์หลักขาด สี่ ตั้งเครื่องในตำแหน่งที่มีอุณหภูมิไม่ร้อนหรือไม่ชื้นจนเกินไป ห้า ทำความสะอาดตัวเครื่องด้านนอกด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาด หก ไม่เปิดปิดเครื่องบ่อยๆ ควรเตรียมเอกสารที่จะถ่ายให้พร้อมในครั้งเดียว เจ็ด รอให้เครื่องคลายความร้อน ปิดสวิตช์ ถอดปลั๊ก แล้วใช้ผ้าคลุมเครื่องทุกครั้ง
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกดิฉันจะมานำเสนอการใช้เครื่องถ่ายเอกสารนะคะ สิ่งแรกนะคะที่เราควรทำก็คือการเสียบปลั๊กเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ พอ เราเสียบปลั๊กเสร็จนะคะ เราก็จะมากดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ พอกดปุ่มเปิดปิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา กดตรงปุ่มนี้ค่ะ Main Power นะคะ แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมด Standby นะคะ พอเข้าสู่โหมด Standby เราจะถ่ายเอกสาร หน้าเดียวนะคะ เรียกว่าการถ่ายเอกสารแบบสแกนนะคะ แล้วก็จะนำเอกสารนะคะ ใส่เข้าไปในนี้นะคะ เข้าไปเสร็จนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ พอปิดฝาเสร็จนะคะ บางเครื่อง ก็จะมีรหัสนะคะ แต่บางเครื่องก็ไม่มีค่ะ แต่สำหรับเครื่องนี้นะคะ มีรหัสนะคะ เราก็จะใส่รหัสนะคะ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วนะคะ เราจะกดปุ่มโอเคค่ะ พอกดปุ่มโอเคเสร็จนะคะ เราก็จะเลือกจำนวนค่ะ เลือกจำนวนเอกสารที่เราต้องการนะคะ พอเราสมมุติว่าเราต้องการแค่หนึ่งชุดนะคะ เราก็จะกด ไปที่เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็กดปุ่ม start ค่ะ คือปุ่มสีเขียวนะคะ พอเรากดเสร็จแล้วนะคะ เอกสารก็ จะ ออกมาตรงช่องนี้นะคะ และการถ่ายเอกสารอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการถ่ายเอกสารแบบฟีดนะคะ คือการนำเอกสารหลายๆหน้านะคะ วางไว้ตรงนี้ค่ะ พอวางเสร็จนะคะ เราก็กดปุ่มเลือกค่ะ กดเลือกว่าเราจะเอาจำนวนเอกสารกี่ชุดนะคะ พอเรากดเลือกเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กด สตาร์ท เหมือนเดิมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับการถ่ายเอกสารแบบฟีดนะคะ มีสองแบบก็คือ หนึ่ง แบบหน้าเดียวหลายๆ หลายๆแผ่นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ หนึ่งชุดจะมีหลายหน้านะคะ เราก็จะวางเอกสารไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะกดปุ่ม Duplex นะคะ พอกดปุ่ม Duplex เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนเป็นการถ่ายเอกสารสองหน้าค่ะ แล้วเราก็เลือกจำนวนชุดนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start เหมือนเดิมค่ะ เอกสารก็จะออกมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการถ่ายเอกสารนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูนะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นกระจะเป็นกระดาษแนวตั้งค่ะ ส่วนช่องนี้จะเป็นกระดาษแนวนอนนะคะ ต่อไปเป็นการบอกวิธีการเก็บการรักษาเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ เราควรที่จะปัดฝุ่นทุกวันนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งค่ะ เป็นอย่างต่ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ควรที่จะเช็คกระดาษว่าหมดไหม หรือว่าหมึกอะค่ะ ควรที่จะเติมประจำ ไม่ควรให้หมึกหมดนะคะ แล้วก็ถ้าทำได้นะคะ ก็คือเอาผ้ามาคลุมค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นมาเกาะเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ เป็นการรักษาเครื่องถ่ายเอกสารอีกอย่างหนึ่งค่ะ พอเราทำทุกอย่างเสร็จนะคะ คือเราจะจบการใช้งานเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ เราก็จะกดปุ่มปิดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถอดเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ กลุ่มพวกดิฉันขอจบการนำเสนอเครื่องถ่ายเอกสารแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้ม